ก็เป็นที่พระราชสมภพของพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะครับ ไม่เป็นไร บริเวณนี้ก็เป็นการจำลองครับบริเวณนี้เป็นที่ลานแสดงโขน อุทยานร.2เป็นการจำลองเรือนไทยครับผมในสมัยตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับผมก็จะเป็นลักษณะเป็นไม้เรือนไทย เนี่ยครับบริเวณนี้ครับผมลานอเนกประสงค์ตรงนี้ครับผมตรงหน้าเรือนไทยก็กรมสมเด็จพระเทพก็พระเนตรการแสดงศิลปะโขนครับผม เขาเรียกว่าโรงละครภูมิปัญญาของไทยโบราณครับผมก็เป็นการเข้าใช้เข้าหน้าไม้ครับผม คือสามารถจะถอดประกอบเคลื่อนย้ายได้เอาย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งได้ครับผมนี่เป็นเรือนไม้ไทยโบราณจำลองครับผม เข้ามาก็จะมีหอหญิงหอกลาง หอชายครับผม การ ละเล่น ของโบราณครับผมเรียกว่าการเล่นสกา เล่นสกา การเล่นสกาก็มีการทอยสกาครับผมมีการทอยสกาคนสมัยก่อนก็มีการกินหมากด้านข้างก็มีหมาก บริเวณนี้ก็จะเรียกว่าถ้าเป็นคน ได้ ก็มี การจำลองในลักษณะของจริง
ที่เขาจะมีลานใช่ไหม
คือ
เนี่ยเหมือนกันที่เป็นบ้านแบบนี้แหละเขา จะมีเรือนเป็น แบ่งว่า ของใครของใคร
โซนแบ่งโซนเนี่ยครับ พิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรม Amphawa เป็นลักษณะของไม้เรือนไทยในอุทยาน ร.2นะครับ ก็เป็นการจำลองเรือนไทยโบราณครับ
ทีนี้ก็
นี่เป็นการจำลองอาหารภูมิของท้องถิ่นครับผมของที่แม่กลองก็มีหลายอย่างจุดเด่นของแม่กลองอีกอย่างหนึ่งน้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลมะพร้าวของแม่กลองก็จะดังมาก